ดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อธิสรา พฤทธิกรค่ะ
น้องธิสราเรียนอยู่คอร์สอะไรคะตอนนี้
อยู่คอร์ส N2 ค่ะ
N2 นะคะชื่อเล่นชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อมุกค่ะ
คุณมุกนะคะ ปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
เพิ่งจบแล้วก็เพิ่งทำงานค่ะ ประมาณ1 เดือน
แล้วคะอ๋อเพิ่งจบสดๆร้อนๆเลยจบที่ไหนคะ
ใช่ค่ะ อ๋อธรรมศาสตร์ค่ะ
อ๋ออยู่ศึกษาคณะอะไรเหรอคะ
หนูเรียนศิลปศาสตร์ค่ะ แต่ว่าญี่ปุ่นเป็นวิชาโทเฉยๆค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่เป็นเอก
อ๋อค่ะค่ะอย่างนั้นอยากทราบถึงแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะที่น้องมุกถึงได้อยากมาเรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
อืม ก็คือว่าตอนนี้สอบผ่านมาระดับ3ค่ะ แล้วก็เลยอยากผ่านระดับ2ขึ้นไปอีก เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มทำงานที่บริษัทญี่ปุ่นนะคะ ก็ถ้าได้ภาษาดีกว่านี้ก็จะได้แบบดีกว่านี้ค่ะจะได้คุยกับนายรู้เรื่องเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วน้องมุกได้เรียนกับอาจารย์แบงค์แล้วประทับใจอาจารย์แบงค์ตรงไหนบ้างคะ
อืมก็ตอนแรกก็กังวลค่ะเพราะว่าเหมือนเราเรียนญี่ปุ่นมาน้อยกว่าคนอื่นอย่างเงี้ยแต่พอมาเรียนก็บรรยากาศเป็นกันเองอะค่ะก็ไม่เครียดเลยแล้วก็อาจารย์ก็มีเกร็ดอะไรเล็กๆเวลาเรียนตลอดก็เลยรู้สึกโอเคมากขึ้น
ค่ะ มี pre-test 3ครั้งน้องมุกมีความรู้สึกไงบ้างคะ
อืมก็พอมี pre-test ใช่ไหมคะเราก็จะรู้ว่าเราพลาดตรงไหนบ้างแล้วก็พอรู้ว่าเราพลาดหรือไม่ได้ตรงไหนเราก็จะแบบจะได้ตั้งใจมากขึ้นแล้วก็ทบทวนตรงจุดที่เราอ่อนได้มากขึ้น
บรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
อืมก็สนุกดีค่ะเพื่อนก็โอเค ไม่เครียด
น้องมุกมีอะไรฝากบอกอาจารย์แบงค์บ้างคะ
อืมก็ ขอบคุณนะคะอาจารย์ที่แบบทำให้การเรียนญี่ปุ่นมันดูแบบว่าสนุกมากขึ้นแล้วก็ เหมือนได้รับความรู้อะไรเยอะๆแล้วก็ เหมือนแบบว่าพออาจารย์ตั้งใจสอนอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เรารู้สึกว่าอยากตั้งใจที่ทำให้มันดีกว่านี้อีกค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องมุกค่ะขอบคุณค่ะ